จ๊ะเอ๋ ลืมกันหรือยังคะเด็กๆ จำ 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 บอกให้จำ ทำไมกลับลืม ลืม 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 บอกให้ลืม ทำไมกลับจำ แม้มันน่าขำ แม้มันน่าขำ บอกให้จำ ทำไมกลับลืม บอกให้ลืม ทำไมกลับจำ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของสีกันดีกว่า เอ๊ะ เด็กๆ จะพร้อมเรียนกับคุณครูไหมคะ ก่อนที่เราจะไปเรียน เรามาดูนะว่าวันนี้คุณครูมีอะไรมาให้พวกเรา มีไอติมหลากสีมาฝากพวกเรานะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสีนั่นเอง อยากให้เด็กๆออกเสียงตามคุณครูไปทีละสีนะคะ สีแดง สีแดง ออกเสียงภาษาอังกฤษว่า red red สีขาว สีขาว ออกเสียงภาษาอังกฤษว่า white white สีฟ้า สีฟ้า sky blue sky blue สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน blue blue สีเขียวนั่นเอง สีเขียว green green สีดำ สีดำ black black สีน้ำตาล สีน้ำตาล brown brown สีเหลือง yellow yellow สีม่วง สีม่วง purple purple สีเทา สีเทา gray gray สีส้ม สีส้ม orange orange และสีสุดท้ายค่ะเด็กๆ สีชมพู สีชมพู pink pink เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้คุณครูมีสีอะไรมาฝากพวกเราบ้างเอ่ย